ระทึกต่อค่ะ บอกจะระทึกกว่าภาคแรก อืม
ยังอยู่กับแผลที่เน่าเฟะหนอนยุ่ยเยี้ยเลย แผลของกองบินตำรวจ
ได้เห็นเบื้องลึกไปแล้ว
ถ้าจะสมานแผลต้องเยียวยา ต้องกำจัดหนอนที่มันยุ่ยเยี้ยมันต้องใช้งบกลาง มันมันต้องใช้ภาษีของประชาชนทั้งประเทศไม่ต่ำกว่าหนึ่งพันแปดร้อย
พันแปดร้อยกว่าล้าน
กว่าล้านบาท
อืม
ไปปิดแผลไปล้างแผล
อืม
ถ้าจะล้างแผลกองบินตำรวจด้วยงบกลางด้วยภาษีของคนทั้งประเทศ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทต้องคิดกันเยอะๆ
อืม
ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่และถ้าไม่ทำอย่างนั้นมีทางออกอื่นไหมอ่าโอเคตั้งเป็นคำถามนะตั้งเป็นคำถามนะ
เออ แล้วจะเอาเงินจากไหนอะเออ จะเอาเงินจากไหนอืม
อย่างที่กราบเรียนนะอย่างที่กราบเรียน การบินไทยเขาก็เลือดเข้าตาเขาก็แย่ ล่าสุดวันที่หนึ่งตุลาคม เดือนที่แล้วนี่แหละ
ค่ะ
หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ค่ะ
การบินไทยศูนย์ซ่อมการบินไทย ทำหนังสือด่วนที่สุด
ค่ะ แจ้งไปที่
ไปถึงกองบินตำรวจแจ้งหยุดให้บริการซ่อมบำรุงเครื่องบินตำรวจจนกว่ากองบินตำรวจจะชำระหนี้เก่า หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาท
อืม ก็คือใช้หนี้เก่ามาก่อนแล้วจะซ่อมให้ตอนนี้เอาจริงละหยุดละก่อนหน้านี้แค่ขู่ว่าจะหยุดใช่ไหมแต่หนึ่งตุลาคมหยุดละ
แปลว่าแปลว่าการบินไทยศูนย์ซ่อมการบินไทยไม่ยอมต่อสัญญาปีงบหกห้า
อืม ค่ะ ก็ต้องเคลียร์หนี้เก่าก่อนไง
ปีงบหกห้ามันเริ่มหนึ่งตุลาหกสี่
ใช่ค่ะ
ถ้านับถึงวันนี้ถ้านับถึงวันนี้ถ้านับถึงวันนี้นะวันที่ห้าพฤศจิกายนนะ
เดือนหนึ่งแล้วอะ
ก็แสดงว่ามันเข้าสู่ปีงบประมาณหกห้าแล้วตั้งหนึ่งเดือนกับอีกห้าวัน
ค่ะ
เมื่อโนติสเข้ามาว่าตั้งแต่หนึ่งตุลาผมหยุดซ่อมผมไม่ดูแลเครื่องบินให้คุณแล้วนะ หมายความว่าเครื่องบินของตำรวจ ขาดการซ่อมบำรุง ขาดการดูแลเป็นเวลาหนึ่งเดือนเศษๆแล้วนะ
อืม
น่ากลัวนะ
แล้วไงอ่ะ
มันต้องดูแลทุกวัน
เออ ไม่งั้นก็ต้องจอดไม่ต้องใช้งานถ้าไม่ได้ซ่อมบำรุงอืม
น่ากลัวนะ น่ากลัวนะ ร้อนสิครับกองบินตำรวจรีบทำหนังสือด่วนที่สุดถึงการบินไทยลงวันที่สิบสี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ขอร้องขอร้องขอให้ยังคงให้บริการซ่อมบำรุงเครื่องบินตำรวจต่อไปในปี
ขอร้อง
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ขอร้อง ร้องขอก็ได้อืม
ไม่แค่ทำหนังสือลงวันที่สิบสี่ไปถึงการบินไทยนะ ว่ากันว่าระดับผู้บังคับการกองบินตำรวจคนใหม่
ต่อสายไปเลย
ต้องบากหน้าไปเจอดร.ปิยะสวัสดิ์อมรนันท์ยกทีมใหญ่กองบินตำรวจบากหน้าไปขอพบดร.ปิยะสวัสดิ์อมรนันท์ที่การบินไทย
แล้วไงได้คำตอบไหม
ขอร้อง ทั้งนวดทั้งคลึงทั้งวิงวอน
วิงวอน
คือต้องบอกนิดนึงเรื่องนี้ตำรวจเขาเครียดเพราะอะไรทราบไหมฮะ อย่างที่กลับเรียนระดับ วี ไอ พี ของประเทศ
ก็ใช้เครื่องบินตำรวจ
ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นเชื้อพระวงศ์หรืออะไรก็แล้วแต่อย่างพระเทพเนี่ย
เครื่องตำรวจเขาใหม่ไงอืม อืม
เสด็จปฏิบัติภารกิจอะไรก็แล้วแต่ก็จะจะส่งใช้ฮอในความดูแลของ
กองบินตำรวจ
กองบินตำรวจ และและตามรอบนะตั้งแต่ กลมๆคือตั้งแต่เดือนธันวาเป็นต้นไปเผลอๆเริ่มกันตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปล่ะ จะเริ่มจะเริ่มมีเอ่อจะเริ่มมีหมายจะเริ่มมีกำหนดการที่ผู้หลักผู้ใหญ่มาขอใช้เครื่องบินที่กองบินตำรวจ
อืม
เริ่มที่จะเยอะอย่างเช่นพระเทพเอ่อ เอ่อ ราชเลขานุการในพระองค์ก็เริ่มส่งส่งส่งหมายมาแล้วส่งส่งหมายมาแล้ว
ใช่
ว่าท่านจะเสด็จนู่นเสด็จนี่วันไหน มีความจำเป็นที่จะต้องใช้หอในความดูแลของกองบินตำรวจดังนี้เป็นต้น
โอ้ถึงว่าทำไมร้อนฉ่าสิต้องเครียดสิ
ตำรวจก็เครียดสิ
ในการเตรียมความพร้อมของเครื่องอืม
เครียดเลย เฮ้ยทำไงอ่ะ
ค่ะ ก็ยกทีมไปพบละจบไหม
นอกจากนอกจากทำหนังสือสิบสี่ ตุลา ยังต้องบากหน้ายกทีมใหญ่ไปขอพบด้วยตัวเองทั้งนวดทั้งคลึงทั้งวิงวอน
วิงวอน ขอให้ซ่อมต่อไปเถอะ
ดรปิยสวัสดิ์ ตอบสั้นๆเข้าใจเห็นใจ
แต่
ช่วยไม่ได้ เพราะทุกคนเพราะ
<laughs> เข้าใจเห็นใจแต่ช่วยไม่ได้
เพราะทุกคนก็มีกรอบมีข้อจำกัดตามบทบาทหน้าที่ของตัวเอง
การบินไทยก็อาการแย่อยู่นะณขณะนี้นะ เออ แล้วไปติดหนี้เขาอีกตั้ง พันแปดร้อยยี่สิบสี่ ล้านอ่ะ อืม
เจรจากันไปเจรจากันมา ต่อมานะครับ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดูลูกเล่นของการบินไทยสุดยอดเลยนะ
อืม จาก สิบสี่มายี่สิบแปดอืม
ยกทีมไปนวดไปคลึงปิยสวัสดิ์ใช่ไหม
อืม
ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
การบินไทยทำหนังสือ
การบินไทย ทำหนังสือตอบกองบินตำรวจ
ค่ะ ตอบว่า
จะยังคง
จะยังคงให้บริการซ่อมบำรุงเครื่องบินตำรวจต่อไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้เงื่อนไข สอง ข้อ
หนึ่ง
หนึ่ง ผบตรต้องเซ็นรับสภาพหนี้เดี๋ยว
โอ้
ผบตรหมายถึงบิ๊กปั๊ดรับหนี้เหรอคะคนเดียวเลยเหรอคะ
ใช่ผบ.ปัดผบปัดสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
ผบปัดนี่ต้องรับหนี้เลยเหรอคะ
เซ็นรับสภาพหนี้ในนามผบตร
ใช่ทั้งก้อนเลยนะคะ ยกให้
ทั้ง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาทสอง
ใช่
สอง
สอง ต้องชำระหนี้ทั้งหมดภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
และย้ำนะ พูดถึงปี หกห้า หมายถึงปีงบ หกห้า หมายถึงต้องภายใน
สามสิบ กันยา
สิ้นเดือนกันยาหก
ก่อนเนี่ย
หกห้า นะ
ใช่ใช่ สามสิบ กันยาต้องหาเงินมาได้อะ
ไม่ใช่สิ้นปีแท้ๆนะ
ไม่ใช่สิ้นปีธันวานะ เออ
หนังสือฉบับนี้แหมดร.ปิยสวัสดิ์ก็ใช้ได้เลยนะ
อืม
หนังสือฉบับนี้ไม่แทงเองครับคนที่แทงหนังสือมาคือ
รักษาการแทนประธานเจ้าหน้าที่บริหารผู้รับอำนาจอำนาจจากผู้บริหารคุณสุวรรณธนะศรีบุญเรือง อืม
สุวรรณธนะศรีบุญเรืองรักษาการแทนประธานเจ้าหน้าที่บริหารผู้รับมอบอำนาจ
ใช่ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร จากผู้บริหารแผน
จากผู้บริหารแผน
เออ
ผู้บริหารแผนไม่เซ็นเอง
ใช่ค่ะ
โอเค สาระย่อเรื่องก็อย่างที่
สรุปสองข้อนั่นแหละมีเงื่อนไขอ่ะ
เราสรุปกันไปแล้วล่ะ ที่แสบสันที่สุดนะ
โอ้โหผบปัดจะไม่ร้อนฉาดได้ไงเนี่ยให้ผบตรมารับหนี้แทนอ่ะ
ที่แสบสันที่สุดนี่นี่นี่ ที่แสบสันที่สุดนะ นอกจากหนังสือฉบับลงวันที่ยี่สิบเก้าแล้วนะ ยังแนบเอกสารมาแผ่นหนึ่ง นั่นแน่
เป็นหนังสือ
ไปดูเอกสารหมายเลขขอไข่
เป็นหนังสือข้อตกลง
เมื่อสักครู่เมื่อสักครู่
อันนั้นหนังสือตอบ
เรียนแล้วใช่ไหมครับว่าการบินไทยมีเงื่อนไขจะกลับมาซ่อมให้ก็ได้
อืม
แต่ต้องรับสองเงื่อนไขนะ
ใช่ค่ะ
ไอ้หนี้เก่า หนึ่งพันแปดร้อย ล้านเนี่ย
เออ
ระดับผบตรต้องเซ็นรับสภาพนี้นะ
แล้วเดี๋ยวกลัวจะเอ๊ะไม่รู้จะเซ็นยังไง
และและและ
อืม
และและต้องชำระให้หมดภายในปีงบประมาณหกห้านะ
ค่ะ
อย่ากันนั้นเลยพร้อมกับหนังสือฉบับนั้น
ส่งใบมาให้เซ็นเลย
ได้ยกร่างหนังสือรับสภาพหนี้
มาให้บิ๊กปั๊ดได้เซ็น ถ้าบิ๊กปั๊ดอยากจะซ่อมเครื่องต่อก็เซ็นรับหนี้ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาทเศษไป
อ่าน อ่านหนังสือรับสภาพหนี้ที่การบินไทยยกร่างมาเพื่อให้ผบ.ปัดเซ็นสักนิดสิครับหัวกระดาษ
อืม หัวกระดาษก็เป็นเนี่ยโลโก้สัญลักษณ์การบินไทยตรงกลางเขียนว่าหนังสือข้อตกลง วันที่ก็ตุลาสองห้าหกสี่แบงค์ไว้เพราะยังไม่ได้เซ็นไงเซ็นวันไหนแค่ใส่วันที่
ตามที่
ตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มอบอำนาจให้กองบินตำรวจทำสัญญาจ้างบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนบริษัทได้ทำการซ่อมบำรุงอากาศยานและฝึกอบรมให้แก่กองบินตำรวจในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามสัญญาจ้างการทำการซ่อมบำรุงอากาศยานและฝึกอบรมช่างจำนวนสองฉบับเลขที่ สามสิบเก้าทับสองห้าหกสองขีดหกสาม ลงวันที่ หก มีนาคม หกสาม และเลขที่ สี่สิบทับสองห้าหกสองขีดหกสาม ลงวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นจำนวนเงิน เก้าร้อยห้าสิบ ล้านบาท นั้นสำนักงานตำรวจแห่งชาติยอมรับว่านี่ยอมรับเลยสำนักงานตำรวจแห่งชาติยังมิได้ชำระค่าบริการซ่อมบำรุงอากาศยานและฝึกอบรมจำนวน เก้าร้อยสิบแปดล้านสามแสนเก้าหมื่นหกพันสองร้อยสิบสาม บาทเศษและค่าเสียหายอีก เก้าร้อยห้าแสนเก้าร้อย เดี๋ยว เก้าล้าน
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ
เก้าล้าน เก้าร้อยห้าหนึ่งงงงงตัวเลขนิดนึง
โอเคผมอ่านเองก็แล้วกันใจเย็นๆใจเย็นๆสำนักงานตำรวจแห่งชาติยังมิได้ชำระค่าบริการซ่อมบำรุงอากาศยานและฝึกอบรม
เก้าร้อยห้าล้านบาทอืม งง
จำนวนเก้าร้อยสิบแปดล้านเศษๆและค่าเสียหายอีกเก้าร้อย
เออ ห้าล้าน
กับห้าล้านเศษๆรวมเป็นเงินทั้งสิ้น
เออ
หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาทเศษๆ
เสร็จเสร็จเออ
โอเคทั้งนี้
ทั้งนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติตกลงจะชำระเงินดังกล่าวให้แก่บริษัทให้แล้วเสร็จภายในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ลงชื่อ
ลงชื่อพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วเขาเว้นไว้นะรอแค่ลายเซ็น คือหนังสือฉบับนี้นะไปแค่ใส่วันที่อาจจะต้องเปลี่ยนเดือนละถ้ายังไม่ได้จ่ายแล้วก็เซ็นกลับมา ยกร่างหนังสือให้เรียบร้อยเลยบิ๊กปั๊ดไม่ต้องไปคิดเยอะว่าจะร่างยังไงการบินไทยร่างมาให้แล้ว
โหแสบสันจริงๆการบินไทย
อืมถ้าไม่เซ็นล่ะ
เฮ้ยจะให้ผมซ่อมเครื่องบินของคุณต่อคุณต้องเซ็นรับสภาพหนี้ ของเก่าๆ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทก่อนนะ คนที่เซ็นรับสภาพหนี้ ผู้ผู้การกองบินไม่เอาเล็กไป
เอาผบตร
ต้องระดับผบตรผบ.ปัดสุวัฒน์แจ้งยอดสุขนั่นแหละ
คนเดียว
ยอดมงกุฎของตำรวจเนี่ยต้องลงมาเซ็นรับสภาพหนี้
คนเดียว
และต้องผูกพันว่าคุณจะต้องจ่ายภายในสิ้นปีงบประมาณหกห้าด้วย อย่ากันนั้นเลยพร้อมกับหนังสือฉบับนี้ยกร่างหนังสือ รับสภาพนี้เสร็จสรรพเรียบร้อยมาให้ผบ.ปัดจรดปากกาแค่นั้นเอง
มาให้บิ๊กปั๊ด ใช่ไม่ต้องไปให้ฝ่ายกฎหมายร่างเรื่องเดี๋ยวเสียเวลาตรวจร่างไปมามันจะช้า แล้วจนบัดนี้เซ็นหรือยังคะมีลายเซ็นบิ๊กปั๊ดประทับตาในข้อตกลงยังคะ
ยังสิครับ
แสดงว่าเครื่องบินก็ยังไม่ได้รับการซ่อมตั้งแต่
ครับ
ที่ผ่านมาเลยเหรอคะ
ครับ
แล้วทำไงอะแล้วเขาใช้เครื่องบินไหม
อยากรู้ไหมครับว่าใครในกองบินตำรวจสมัยนั้น ไปเซ็นสั่งซื้อสั่งซ่อมจนกระทั่งเกินงบประมาณที่ได้รับ
ไปไหนแล้วอะ
มีอยู่ห้าคน
เอามีห้าคนห้านาย
มีอยู่ห้านาย เอ่อถ้าถามว่าใครในกองบินตำรวจสมัยนั้นไปเซ็นอนุมัติสั่งซื้อสั่งซ่อมจนกระทั่งเกินวงเงินเกินงบประมาณไปตั้ง พันแปดร้อย ล้านคำตอบก็คือว่ามีอยู่ห้านายด้วยกัน
เหรอ
ในห้านายนี่ประกอบด้วยหนึ่งผู้บังคับการ
ค่ะ
และอีกสองอีกสี่รองผู้บังคับการกองบินตำรวจผมไม่เอ่ยชื่อนะ
รับกัน รับกันยกชุดเลยเนาะรับกันยกชุดเลยนะ
ผมไม่เอ่ยชื่อนะ เป็นฝีมือของห้านายนี่แหละ
เหรอแล้วตอนนี้ไปไหนละ
นายใหญ่หนึ่งรองนายใหญ่อีกสี่รวมเป็นห้าวันนี้นะครับ
แล้วไปไหนละ แล้วไปไหนละ
ในห้านายนี่นะ
ไปไหนละ
วันนี้นะ
เออวันนี้ไปไหนละ
หนึ่งในห้า ได้ขยับตำแหน่งขึ้นไปเป็นรองผู้บัญชาการ
อ๋อเหรอ
อีกสองในห้าได้ขยับตำแหน่งขึ้นไปเป็น ผู้บังคับการ
เออ
ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมรองผู้บังคับการแค่สอง
เออ
โอ้โห โอ้นี่เขา
ไปคุยกันให้จบแล้วกันเลื่อนขึ้นไปอยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วไปคุยกัน
เขาเล่นอะไรกันเนี่ย เขาเล่นอะไรกันเนี่ยในสังคมตำรวจผบ.ปัดเหนื่อยแทน แสดงสภาวะผู้นำฉายชัดๆให้เห็นสักดอกหนึ่งสิผบ.ปัด เลิกเกรงใจเพื่อนไม่ต้องไปสนใจใครอะไรใดๆทั้งสิ้น
อืม
ยึดองค์กรยึด ประเทศเป็นหลักยึดประชาชนเป็นที่มั่นเป็นที่ตั้งเป็นกำแพงให้พิง แสดงสภาวะผู้นำกล้าๆฟันให้มันขาดไปเลย
เหรอ
อย่าติดชึ่ง
อย่าติชึ่ง
ใช่
แล้วพันแปดร้อยยี่สิบสี่ล้านขอใช้งบกลางก่อนได้ไหมพอถ้าบิ๊กปั๊ดบอก ขอใช้งบกลางไปก่อนได้ไหม
อยู่ที่นายก
เอาเหรอ
นายก นายกจะอนุมัติไหมล่ะ
เพราะไม่งั้นมันรัวพันมาถึงไม่ได้ซ่อมเครื่องอีกไง
เป็นสองประเด็นประเด็นที่หนึ่งก็คือเรื่องไปถึงนายกแล้วนายกจะตัดสินใจอย่างไร
อืม วัดใจนายก
ว่าใจนายกนะครับ
อ่าพันแปดร้อยยี่สิบสี่ล้านอยู่ที่ท่านนายก
นะครับนะครับมัน
ส่วน
มันพันลงมาที่เรื่องของการซ่อมบำรุงเครื่องบิน
ใช่
อีกด้านหนึ่ง ห้าคนนั้นน่ะ นายตำรวจห้านายนั้นน่ะ ไอ้ตัวการที่ก่อเรื่องที่ทำให้เกินงบที่ทำให้กลายเป็นวิบากกรรมทุกวันเนี่ย
รับผิดชอบอะไรบ้าง
ในห้านายเนี่ยต้องรับผิดชอบไหม
ต้องสิ
ในห้านายนั้นนะหนึ่งนายขยับตำแหน่งขึ้นไปอีกนะ
เออ
รองผู้บัญชาการจากผู้บังคับการเป็นรองผู้บัญชาการ
โอ้ไปคุยกันเลยในสตชน่ะ
อีกสองเนี่ย จากรองผู้บังคับการได้ขยับขึ้นผู้บังคับการแต่ว่าไม่ใช่กองบินตำรวจนะไปขึ้นที่อื่น
ค่ะ อืม
เหลืออีกแค่สองที่ยังอยู่ในระนาบพันเอกพิเศษ รองผู้บังคับการ
วัดใจ
แม่
มันมันมันพันกันเลยนะสองเรื่องนี้ต้องบอกเลยมันแยกกันไม่ได้นะ
แม่
เออถ้าท่านนายกโอเค บิ๊กปั๊ดก็อาจจะเซ็นได้อืม
ยังมี ยังมีเรื่องเอาอะไหล่พันล้านไปแลกกระหังเฮลิคอปเตอร์ เออสองล้านที่ผมยังไม่ได้
อันนี้อุแม่เจ้าเลยอ่ะ
ทำการบ้านมารายงานนะ
อุแม่เจ้า
เดี๋ยวผมจะทำการบ้านมารายงานเพิ่ม
อุแม่เจ้า
ก็บอกแล้วไงแผลกองบินตำรวจมันเบลเลอร์เลย
เออ
มันเฟะระดับหนอนยัวเยียเลยในเบื้องต้นถ้าจะล้างแผลเนี่ยต้องควักเงินพันแปดร้อยล้านมาล้างแผล
มีเครื่องอืม อืมจากไหน
เรื่องมันบานปลาย
อืม
และเครื่องบินของกองบินตำรวจถ้า maintenance ไม่ถึงหวาดเสียวมาก
อืม
นะ
อ่ะ
พอละ
รอดูคำตอบสุดท้ายจะเป็นอย่างไรแล้วสุดท้ายจะได้เห็นลายเซ็นบิ๊กปั๊ดในหนังสือข้อตกลงการบินไทยหรือไม่ <laughs> จะได้เห็นหรือไม่เพราะมันมีผลต่อเครื่องบินที่จะได้ซ่อมต่อด้วยนะคะ